ดูดวงรายวันกับดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดานะคะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2566 นะคะ วันจันทร์นะคะ วันนี้ปากเป็นเอกนะคะ ค้าขายได้เลย เจรจาต่อรองก็มีโอกาสได้ผลดีนะคะ วันอังคารนะคะ อย่าเครียดมากเนอะ อย่าจมอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ออกไปภายนอกบ้างนะคะ ไปคุยกับคนอื่นบ้างเนาะ อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก วันพุธนะคะ ถ้าโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ แต่ถ้าเกิดมีคู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ วันพฤหัสนะคะ วันนี้การเงินดีค้าขายร่ำรวยค่ะ อาจจะได้ ค้าขายในงานเทศกาลหรือว่าไปออกบูธอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ วันศุกร์นะคะ ระวังเรื่องความรักนิดนึงนะคะ หรือว่าหักหลังหรือในกรณีที่มีการมีหุ้นส่วนในการค้าขายนะคะ ระวังเรื่อง นี้นะคะ ในเรื่องของการพัวพันกับคนอื่นนะคะ วันเสาร์นะคะ คาดหวังในสิ่งที่ไม่คาดหวังวันนี้อย่าประมาทนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ความรักถ้าโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ ถ้ามีคู่แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้ค่ะเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อย